สวัสดีตอนเช้าค่ะ พี่น้องสุขูสู่คนสบายดีกันบ่จ้ายายชมพูสิมารีวิวครีมอีกแล้วมื้อนี่ <laughs> เลือดสแมนแตนเลย มาทาครีมตอนเช้านะคะ ตอนเช้าอากาศดีดีอากาศดีมากเลยตอนเช้า มันเลิศสแมนแตนเลยค่ะ ไม่มีลมไม่มีฝนไม่มีแดดโบยมันเลิศค่ะมันเลิศยายชมพูก็จะแบบว่ามารีวิวครีมเสร็จพูก็จะไปช้อปปิ้งวันนี้ที่ออสเตรเลียเมลเบิร์นวิกตอเรียมันว่า <laughs> เขาเปิดไอ้นั้นแล้วนะเขาเปิดให้ไปเกินเกินห้ากิโลแล้วนะอืมให้ไปยี่สิบห้ากิโลแล้วยายภูก็จะไปสปริงเวลได้แล้วโบจะได้ไปร้านอัมภัยแล้วทีนี้มาทาครีมกันนะ ค่ะแต่ว่าวันนี้ยังไม่ไปไม่ได้นะต้องเป็นแบบว่าเขาจะเปิดวันจันทร์ไงหลังจากเที่ยงคืนวันนี้ก็จะไปเกินเกินห้ากิโลได้ไปได้ประมาณยี่สิบห้ากิโลโบมันเลิศสมันแตนเลยค่ะมา <laughs> โอ้ยแม่จ้าแม่จ้าได้สิตก หน้าเปิดแล้วนะคะจะบอกให้กลางแจ้ง นี่แสงพระอาทิตย์นี่แสงอีเกิ้งนี่เนาะไม่แสงอีเกิ้งแสงอันตะเวน อืมแม่นบ่อีเกิ้งอีเกิ้งยามคืนเนาะ <laughs> ตะเวนยามมื้อเว้นอีเกิ้งยามคืนโอเคแสงอีเกิ้งแสงตะเวนเห็นบ่อืมเลิศสมันแตนเลยค่ะอืม สิเป็นนอกซิตี้ เลิศสมันแตนเลยไปช้อปปิ้งประจำมาโลดคนหลัง ทาครีมเสริมสวย ได้หน้าใสหน้าสวยปิ๊งปิ๊งนะคะเลิศสมันแตนเลยค่ะ เลิศนะคะมันเลิศจริงๆนะคะโบ้เลิศอีหลีเด้บรรยากาศดีบ่ อากาศออสเตรเลียเมลเบิร์นสุดยอดเลย มันเป็นช่วงอันใบไม้บานเห็นบ่ดอกไม้ข้างหลังบานเห็นบ่ เป็นช่วงดอกไม้บานไหมจ๊ะ เลิศสมันแตนเลย มื้อนี้วันหยังมื้อนี้วันอาทิตย์เนาะ มันมอนหนามันมอนหนามันมืนหนามันใสหนามันสดปิงปิงเลยเห็นบ่ ฝ้ามันก็จะเริ่มจางหายไป ฝ้ามันก็จะเริ่มจางหายไปเราเป็นฝ้ามันก็หน้าดำหน้าด่างเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมคะนี่ถ้าเรารักษาเนี่ยเรามารักษาตั้งแต่ตอนนี้มันก็ยังไม่สายนะคะตอนอายุสี่สิบอัพห้าสิบเนี่ยเห็นไหมสี่สิบเก้าแล้วยายชมพูอ่ะเห็นไหมสี่สิบเก้าได้แค่นี้ก็โอเคแล้วนะ ไม่ค่อยเหี่ยวเท่าไหร่ไม่ค่อยย่นเท่าไหร่ก็แบบว่าก็ตามวัยน่ะเนาะแต่ว่าถ้าเราแบบว่ามาเสริมสวยมาดูแลผิวในตอนนี้มันก็โอเคอยู่อืมไหมเลือดสแมนแตนเลยค่ะ หน้าหมอนหมอนมันหมอนมากเลยอะภาษาไทยหน้าหมอนเขาเรียกว่าอะไร มัน smooth ไหมอืมมัน smooth beautiful smooth ไหมเลือดสแมนแตนเลยไหมมันหมอนอีหลี มันหมอนมากเลยภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะนี่อืม มันลื่นชุ่มชื้นนุ่มนวลเออมันนุ่มนวลเนี่ยมันนุ่มมันนวลมันไม่สะดุดอะไรเลยเห็นไหม มีแต่เป็นฝ้าเห็นไหมมีแต่เป็นฝ้านะคะ มันเลิศค่ะมันเลิศโบ้เห็นไหม เลิศนะคะมันเลิศจริงๆนะคะ เลิศนะคะมันเลิศจริงๆนะคะ